4 ไฮไลท์ห้ามพลาด งานสุดยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก Harbin Ice Festival ประเทศจีน เริ่มอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 มกราคม 2024 แต่สามารถเข้าชมก่อนเปิดงานได้ตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม 2023 จนถึง 25 กุมภาพันธ์ 2024
1. ชมประติมากรรมหิมะ International Snow Sculpture Art Expo ที่ Sun Island ที่นี่เป็นพื้นที่แสดงสุดยอดประติมากรรมหิมะขนาดใหญ่ ประติมากรรมหิมะที่นี่จะไม่สว่างไสวในตอนกลางคืน แต่จะมองเห็นได้ดีที่สุดเมื่ออยู่กลางแสงแดดนั่นเอง 2. ชมประติมากรรมน้ำแข็งงาน Harbin Ice and Snow World ในช่วงกลางวัน ประติมากรรมน้ำแข็งเหล่านี้จะสะท้อนกับแสงแดดดูสวยงามคล้ายกับคริสตัล และในตอนกลางคืนจะมีการเปิดไฟประดับสีสันสดใสพร้อมเอฟเฟกต์สุดตระการตา ยังมีกิจกรรมสนุกๆเล่นอีกมากมาย เช่น สไลเดอร์น้ำแข็ง ปีนน้ำแข็ง เล่นสเก็ต สกี เขาวงกตน้ำแข็ง และปั่นจักรยานหิมะ 3. ชิงช้าสวรรค์เกล็ดหิมะ แลนด์มาร์คใหม่เมืองฮาร์บิน เป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดมหึมา ถูกสร้างขึ้นแล้วภายในโลกน้ำแข็งและหิมะ มีความสูงถึง 120 เมตร พร้อมด้วยกระเช้าโดยสาร 48 กระเช้า จุได้ 10 คน เมื่อปลายปี 2022 เพิ่งจะเปิดให้เข้าชมเป็นครั้งแรก จุดเด่นของที่นี่ก็คือเกล็ดหิมะ 6 แฉกขนาดใหญ่ที่ประดับอยู่กลางวง ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟเป็นสีรุ้งสวยงาม และสามารถขึ้นกระเช้าชมวิวปราสาทน้ำแข็งจากมุมสูง นิทรรศการต่างๆ
4. ประติมากรรมน้ำแข็งประดับไฟ Harbin Ice Lantern Show ที่เซาหลินปาร์ค ช่วงหลังพระอาทิตย์ตกก็คือ Harbin Ice Lantern Show หรือ Harbin Ice Lantern Art Fair จะแสดงประติมากรรมโคมไฟน้ำแข็งกว่า 300 ชิ้น โดยงานนี้มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุค 60 ซึ่งได้รับการพัฒนามาจากรูปแบบศิลปะพื้นบ้านดั้งเดิมที่เรียบง่าย ให้กลายมาเป็นประติมากรรมน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความสวยงามอลังการสุดตระการตา โดยการประดับตกแต่งด้วยไฟ LED ยิ่งทำให้ที่นี่สวยงามขึ้นไปอีก และถ้าอยากรู้ทุกเรื่องการเดินทาง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ รักยิ้มทัวร์อัปเดตทุกเรื่องเที่ยว ข้อมูลข่าวสาร โปรโมชั่นทัวร์ทุกที่ทั่วโลก ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตาม อยากให้เราทำเรื่องไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์และส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ